คลิปนี้เราจะมาดูการอินทิเกรตฟังก์ชันที่ไม่มีขอบเขต integrals of unbounded functions นะครับ คือ สมมุติว่าเขาให้ฟังก์ชันอุปสงค์ผกผันของคุณหน้าตาอย่างเงี้ย นะครับ เวลาเราอินทิเกรตเนี่ย สมมุติว่า demand function supply function หน้าตาอย่างเงี้ย เราอินทิเกรตถึงแค่ q star p star ซึ่งมันน้อยกว่า infinity คือเราคงไม่ไปสนใจพื้นที่ตรงหางของมันตรงนี้หรอกนะครับ เวลาเอามาใช้ในทางเศรษฐศาสตร์ แต่สิ่งที่เราสนใจคือพื้นที่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดฟังก์ชันมันไม่มีขอบเขตอ่ะ การหา consumer surplus จะหาได้ไหม consumer surplus จะเป็น infinity หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชันนี้ integration ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ของฟังก์ชัน 1 ส่วน root x dx กราฟเอามาพลอตหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ แต่หางมันจะหนาหน่อยนะครับ หางมันจะหนากว่า 1 ส่วน x นี่สมมติว่า 1 ส่วน x หน้าตาอย่างนี้ ไอ้นี้ก็จะหน้าตาอย่างนี้ 1 ส่วน root x อันนี้เป็น 1 ส่วน x นะครับ จะหาได้ไหม เพราะว่าตั้งแต่ช่วง x อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เนี่ย เราไม่นับ 0 อยู่แล้ว เพราะ 0 มันหารได้ 0 มันหาค่าไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์ ดังนั้นเรานับตั้งแต่ช่วงเปิด 0 แต่มาปิดที่ 1 นะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันมันขึ้นไปสูงมากนะครับ ตรงเนี้ย grows large without bounds when x converges to 0 นะครับ ก็คือเรา มันก็ไม่แน่ว่า เอ้ย ไล่พื้นที่ตรงเนี้ย มันก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ เมื่อกี้คือเราดูทางนี้ แต่ตอนนี้เราดูทางนี้ เราอยากรู้ตรงนี้ นะครับ ว่ามันจะหาได้หรือไม่ นะ วิธีการนะครับ ก็ ไม่ต่างอะไร กับ อันแรก คือเราจะต้องดูจุดที่มีปัญหา 1 เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะมันมีขอบเขต แต่ 0 มีปัญหาเพราะฟังก์ชันมันไร้ขอบเขตตรงนั้น ฟังก์ชันมันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นจุดที่มีปัญหาเราก็ให้มันเป็น a แล้วก็ take limit a เข้าใกล้ 0 เป็นต้น คือตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็น 0 นะ สมมติว่าผมมีฟังก์ชัน 1 ส่วน x ลบ 1 ละกัน ทีนี้จุดที่มีปัญหามันจะเป็น คือฟังก์ชันมันจะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ เราจะมีเส้น asymptote อยู่ที่ 1 ฟังก์ชันของเราน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี้จะเป็น 1 ส่วน x ลบ 1 ใครไม่รู้ว่าเขียนเป็นอย่างนี้ก็ ต้องไปทบทวนนะครับ ถ้าจุดที่มีปัญหาก็คือ เราจะต้องจุดที่เป็นมีปัญหาคือ 1 ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องให้ a ตรงนี้เข้าใกล้ 1 ทางบวก แล้วตรงนี้เป็น 1 แล้วก็ตรงนี้จะ integrate ไปถึงไหนก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่ง เหมือนเดิม การ integrate มันจะลู่เข้าหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับ คุณสมบัติของฟังก์ชันนี้นะครับ ว่าตรงเนี้ย มันลู่เข้าแกน y เร็วพอหรือเปล่า นะครับ อย่างเช่นตรงนี้คือเราจะมาดูว่าไอเนี้ยปึ๊บมันลู่เข้าแกน y เร็วพอไหม ถ้าเกิดมันลู่เข้าแกน y เร็วพอก็สามารถหา integrate ของมันได้เรามาดูกัน นะครับ อันนี้บรรทัดแรกเป็นนิยามจากเมื่อกี้ integrate ยกกำลังลบ1ส่วน2 integrate ออกมาได้อันนี้ ปุ๊บ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ 2 ตบออกมาข้างหน้าแบบนี้ นะ แล้วก็ใส่แทนค่าไป นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 2 ก็แปลว่าอ้อสามารถหาค่าได้ integrate อันนี้ converge ก็คือลู่เข้านั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไร แต่ สมมติไม่มีเขียน สมมติเป็น integrate ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ของ 1 ส่วน x กำลัง 2 dx ล่ะ เมื่อกี้เราได้ทำในคลิปที่แล้วเราได้ทำว่าถ้า integrate ตั้งแต่ 1 ถึง infinity ของเนี้ย อันนี้มันน้อยกว่า infinite แต่ถ้าเกิด integrate ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ล่ะ เป็นไง ตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาเท่ากับ integrate มัน x กำลังลบ2นะครับ ออกมาก็จะ ต้องเป็น x กำลังลบ1ได้เป็น n ส่วน x แล้วก็ x ยกกำลังลบ2บวก1หารอยู่ข้างหน้ามีลบอยู่ข้างหน้าแบบนี้ integrate ตั้งแต่ x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 1 นะ ตั้งแต่ a แล้วตรงนี้จะต้องมี ปุ๊บนี่ เขียนแบบนี้มันจะต้องเท่ากับ ลิมิตของ a เข้าใกล้ 0 ทั้งบวก แล้วก็มีเครื่องหมายลบแบบนี้ ดึงเครื่องหมายลบออกมาข้างหน้าได้เป็นลิมิตของลบ ลิมิต a เข้าใกล้ 0 ทางบวก ของ 1 ส่วน x เมื่อ x เท่ากับ 1 ก็แทนค่าเข้าไป ก็คือเป็น x เท่ากับ 1 ส่วน 1 ลบด้วยลิมิตของ a เข้าใกล้0ทั้งบวกของ 1 ส่วน a ก็จะได้ออกมาเป็นลบของ 1 ลบด้วยตัวนี้ลิมิตของ a เข้าใกล้0ทั้งบวก นะครับ เป็นไง เข้าใกล้0ทั้งบวก 1 ส่วน a ตัวนี้ ไปหา infinity ตรงนี้ใครไม่รู้ว่าตรงนี้เป็น infinity เนี่ย คือคุณก็ควรจะไปทดลองทำด้วยตนเองว่าทำไม 1 หารด้วยตัวเลขที่มีค่าเข้าใกล้0มากๆเนี่ย มันถึงเข้าใกล้บวก infinity นะครับ ลบกับลบตรงนี้เจอกัน 1 ลบ infinity ก็ได้ลบ infinity ลบกับลบเจอกันก็เลยได้ บวก infinity แบบนี้เป็นต้น ก็แปลว่าอ๋อถ้าเกิดเป็นอันนี้ integrate ตั้งแต่0ถึง1ของมันหาค่าไม่ได้ ก็ไม่ใช่หาค่าไม่ได้ มันลู่ออกไปเป็น infinity นะครับ อันนี้เคยพูดแล้วนะครับว่าไอ้ตัวนี้มาได้ยังไง ในเรื่องของการ integrate แยกส่วน อันนี้คุณจะต้องทำให้ดู นะครับ เก็บเป็นคำถามดีกว่า นะครับ คุณก็ จริงๆ มันก็จะมีคำถามแบบที่ผมคิดเองกับคำถามที่ตั้งใจจะคิดไว้ไอ้คำถามที่ ตั้งใจเขียนไว้อย่างเงี้ยจะไม่ถามก็ได้นะครับ แต่ก็มีโอกาสจะถามใช่ไหมดังนั้นก็เตรียมตัว ดูแลลูกทีมของคุณดีๆ ตรงนี้นะครับ integrate ln x ตั้งแต่0ถึง1มันคือพื้นที่ตรงไหน คือ ln x ใครลืมว่าหน้าตาเป็นยังไง กราฟมันเป็นอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ กราฟเป็นอย่างนี้ อยากหาไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย หาได้ไหม พื้นที่ตรงนี้คือไอ้นี่ integrate ตั้งแต่0ถึง1ของ ln x dx นะครับ หาได้ไหม ก็ต้องมาหาจากไอ้ตรงนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจไอ้บวก constant เพราะว่ามันเป็น อินทิกรัลจำกัดเขตนะครับ ดังนั้น เรารู้ว่า integrate ln x เท่ากับตัวนี้ ซึ่งผมอาจจะถามในห้องว่าทำไมเท่ากับตัวนี้ ใบ้ให้ว่ามันต้อง integrate แยกส่วนออกมาครับถ้าเรียกข้อนี้ออกมาถามเนี่ย อาจจะให้ใช้เวลาสัก1นาที นะ อินทิเกรต ln x dx เท่ากับ x ln x ลบ x บวก c นะครับ ทุกๆ c อยู่ในที่เป็นจำนวนจริง และตัวนี้แหละที่น่าถาม ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวกของ x ln x เท่ากับ 0 นะครับ เดี๋ยวจะมาถามว่าทำไมมันเท่ากับ 0 ดังนั้นอินทิเกรตตัวนี้นะครับ คือเรามาดูรูปนี้ตัวที่มีปัญหาคือเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวก ดังนั้นเราจะต้องมาดู เราจะต้องมาตัวที่มีปัญหาคือ0ดังนั้นเวลาเรา take limit เนี่ย จริงๆ ถ้าเขียนให้ถูกต้องตามหลักนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันจะต้องเท่ากับลิมิตของ a ไอ้ลิมิตของ a เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวก integration ตั้งแต่ a ถึง 1 ของ ln x dx นะครับ ซึ่งทำไมออกมาเป็นอย่างนี้ คือเราเมื่อมันออกมาเป็นอย่างนี้ไง เราก็ต้องมา มันก็จะเท่ากับถ้ามีลิมิตของ a เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวก a ถึง 1 อย่างนี้ มันก็เท่ากับเรา take limit a เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวกของทางด้านขวามือด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาดูเป็นเทอมๆลิมิตมันเป็น linear operator เหมือนกัน มันก็กระจายเข้าไปได้นะครับ เป็นลิมิตนี้เป็นมากกว่า linear operator อีกนะ แต่ไม่อยากอธิบายว่ามันคือยังไง x ln x ลบด้วยลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวกของ x เอ้ย มันก็จะมี 2 ตัวดิ มันต้องเขียนอย่างนี้นะครับ x เท่ากับ 1 แล้วก็ x เท่ากับ 0 ก็ตัวแรกนะครับ จริงๆ คือลิมิตของ x เข้าใกล้0เอ้ย จริงๆ คือ 1 คูณ ถูกละ 1 คูณด้วย ln 1 ลบด้วยลิมิตของตัวนี้ ซึ่งมันเท่ากับ 0 นะครับ ลบด้วยตัวหลัง ตัวหลังก็คือลบ x x เท่ากับ 1 นะครับ x เท่ากับ 1 ดังนั้นเดี๋ยวผมเขียนให้มันชัดๆ x ln x x เท่ากับ 1 คือตัวเทอมนี้ปุ๊บ แล้วก็ลบด้วยตัวนี้ x เท่ากับ 0 x ln x ต้องใช้ลิมิตปุ๊บ ตัวนี้ แล้วลบด้วยตัวนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยคือตัวนี้ปุ๊บ x เท่ากับ 1ปุ๊บ นี่คือไอ้นี่ x เท่ากับ 0 คือไอ้นี่นะครับ ก็ได้1คูณ0ลบ0ได้0ลบ1ได้ออกมาสิ้นสุดเท่ากับลบ1ก็แปลว่าพื้นที่ตรงนี้มีค่าเท่ากับลบ1นั่นเอง หาค่าได้ ทีนี้ ลิมิตของ x เข้าใกล้0ทั้งบวกของ x ln x ทำไมเท่ากับ 0 เป็นคำถาม ลิมิตของ x เข้าใกล้0ทั้งบวกของ ตรงเนี้ยเราดูอย่างนี้ได้ มันคือ ln x หารด้วย 1 ส่วน x มันเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้0ทั้งบวก x เข้าใกล้0ทั้งบวก ตัวข้างบนจะเป็นบวก infinity ตัวข้างล่างก็จะเป็นบวก infinity เท่ากับอะไรต่อผมไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็น ลิมิตจะเป็นอะไรอะลิมิตของ x เข้าใกล้0ทั้งบวกตรงนี้ตั้งใจเขียนแบบนี้ไม่เขียนให้ดูชัดๆ เพราะว่า มันเดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นคำถามลิมิตของ 1 ส่วน x ส่วนตัวข้างล่างจะต้องเป็นลบ1ส่วน x กำลัง2ออกมาจะต้องเป็นลบด้วย x ก็เลยได้ว่าลิมิตเข้าใกล้ตัว0ตัวนี้มีค่าเท่ากับ0เนี่ยถามนะครับ ถามดีกว่า นะครับ <coughs> ว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง โอเค คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราน่าจะมาคุยกันอีกในไม่กี่คลิปก็จะจบเรื่องของการอินทิเกรต แล้วหลังมิดเทอมจึงมาเจอเรื่องของแคลคูลัสหลายตัวแปรนะครับ แต่ยังไม่จบนะ เดี๋ยวอีกนิดนึง